สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่สองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ วันนี้มีพระสวยๆมากมายค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย ที่ราคาพิเศษเลยนะคะ รายการละ สามร้อย บาทเท่านั้น น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆยังคงเป็นเบอร์เดิมนะคะ แล้วก็สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เหมือนกันนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาหรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ กันมาได้เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยนะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบเลยนะพี่นะองค์พระด้านด้านในนะคะ เลี่ยมกรอบไปให้ด้วยค่ะพี่ๆนี่ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ระบุชัดเจนว่าเป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมใช้งานสวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าๆเลยเนื้อด้านในนะพี่ๆรับชมกันดูก่อนนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ เป็นขุนแผนหงพายนะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้นะ รายการที่สองเลยค่ะ พี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบพลาสติกไปให้ แต่ว่าเป็นกรอบหนาสวยเลยนะคะ พี่รับชมดูได้เลย ชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาได้เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ สนใจถูกใจยังไงก็ลองรับชมกันดูก่อนนะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆรายการนี้เลยเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆนะคะ นี่เลี่ยมเปิดหน้าไปให้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่สามค่ะพี่ๆขาชื่นชอบยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่เป็นพระกิ่งนะคะของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะพี่นะ อันนี้จะเป็นกิ่งเขย่าดังนะคะ มีกิ่งด้านในเนาะพี่เนาะรายการที่สี่นะคะ ชื่นชอบยังไงก็ลองรับชมกันดูนะพี่นะ นี่ด้านหลังค่ะพี่ขาสวยงามเลยนะรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีด้วยนะพี่นะ จะซื้อกี่องค์นะคะ น้องก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ห้า ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้รายการที่ห้านะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ จะมีฝังตะกรุดให้ด้วยนะพี่ๆ เป็นเลี่ยมพลาสติกไปให้นะคะ เลี่ยมหนาเลี่ยมสวยเลย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เก่าสวยดีนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะรับชมกันดูก่อนได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่หกเป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะพี่นะรายการที่หกนะคะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆรับชมกันดูนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ จะเป็น องค์พระหลวงพ่อดำนะคะพี่ขาถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่นะเป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อดำเนาะพี่เนาะอยู่ในกรอบเลี่ยมไปให้นะสวยงามเลยอ่ะพร้อมห้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ขารายการที่เจ็ดค่ะอยากได้รูปภาพยังไงสามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างค่ะสามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้เหมือนกันนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยม อันนี้เลยเก่าสวยดีนะพี่ๆรับชมกันดูนะคะรายการนี้รายการที่แปด ชื่นชอบสนใจถูกใจไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้นะพี่นะอ่ารายการที่แปดนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะวัดจุฬามณีค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้นะคะสวยงามเลยเป็นองค์ท้าวเวสสวยๆเลยนี่ด้านหลังก็จะมี น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่าสวยงามเลยเป็นขององค์ท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่เก้านะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะพี่ๆค่ะปิดทองล้อมรอบเลยแล้วด้านหลังเนี่ยจะมีองค์พระพุทธให้สามองค์เลยนะคะพี่ค่ะสวยงามมากๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะถ้ารับชมไม่ทันหรือว่าน้องไปเร็วยังไงพี่ๆสามารถขอรูปภาพกันเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างก็สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์กันมาได้เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจค่ะพี่ๆนี่เลี่ยมไปให้นะคะหนาสวยเลยนะพี่นะวัดไร่แตงทองค่ะพี่พี่ขาจังหวัดนครปฐมนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่พี่รับชมกันดูนะนี่ชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการนี้รายการที่สิบสองค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ขาจัดส่งให้ฟรีด้วยนะชื่นชอบยังไงก็ลองรับชมพิจารณากันดูค่ะพี่ขารายการที่สิบสองค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหน้ากากทองนะคะพี่ขารายการนี้นะรายการที่สิบสามค่ะพี่ขานี้เลยรับชมกันดูชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันได้ค่ะพี่ๆแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี ให้ชัดเจนรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะเราจะได้ไม่สับสนรายการเนาะพี่เนาะรายการที่สิบสามค่ะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆปิดทองไปให้ล้อมรอบเลยสวยงามมากๆพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นะชื่นชอบยังไงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหน สามารถโทรเข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบห้านะพี่นะเป็นพระกิ่งนะคะแล้วก็น่าจะเป็นของหลวงปู่หลิวนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะอ่ะสวยงามค่ะพี่รับชมกันดูค่ะชื่นชอบยังไงนะคะพี่โทรกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างนะพี่นะศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ดนะคะเบอร์นี้สามารถโทรเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะต้องฐานนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ค่ะเป็นพระกิ่งนะสวยงามมากๆรายการที่สิบห้าค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ เป็นสิงห์สองขวัญนะคะพี่ค่ะเป็นน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยด้วยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่พี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะรูปหล่อหลวงพ่อจั่นนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะพี่ขาสวยงามเลยเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆรับชมพิจารณากันดูก่อนนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรกันเข้ามาหรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดค่ะ พระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะพี่ขารายการที่สิบแปดนะนี่เก่าๆสวยๆเลยค่ะสวยงามนะพี่นะรับชมพิจารณากันดูก่อนได้เลยนะชื่นชอบยังไงพี่พี่โทรเข้ามาได้เลยนะคะรายการที่สิบแปดรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นเสือนะคะน้องไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่นะก็เอาเป็นว่าชื่นชอบยังไงพี่สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยงามเลยกรอบหนากรอบสวยเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆนี่สวยงามเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นอ่าน่าจะเป็นเล็บเสือนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะก็ของแปลกของสวยดีค่ะพี่ค่ะลองรับชมกันดูรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลยนะพี่ๆรับชมกันดูได้เลยค่ะนี่จะเป็นด้านหลังรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมจำหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบเนาะพี่เนาะสวยงามเลยนะคะพี่รับชมพิจารณากันดูได้เลยชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีเนาะพี่เนาะด้านหลังจะมีรูปยันนะคะเป็นเนื้อเก่าๆค่ะพี่ๆพิจารณากันดูก่อนได้นะคะแล้วก็ค่อยโทรเข้ามาเนาะพี่เนาะรายการที่ ยี่สิบสี่ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เก่าๆสวยๆเลย สามร้อย บาททุกรายการนะคะ จัดส่งให้ฟรี ชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลย รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ เป็นพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะพี่ๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะพี่ๆนะ ชื่นชอบยังไงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ อ่ารายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็น มังกร สองหางเนาะพี่เนาะก็ เป็น หินหยกน้ำผึ้งนะคะพี่ขารายการนี้นะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่พี่ขานี่เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เรียมไปให้อยู่ในกรอบนะพี่นะสวยงามเลย รายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะพี่เนาะนี่เนื้อเก่าพิมพ์เก่าเลยนะคะ สวยงามมากๆ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะพี่พี่เป็น หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะ รายการนี้นะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ นี่ด้านหลังค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามค่ะพี่พี่ ชื่นชอบยังไงจับจองกันได้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายนะคะ จะเป็นปิดตาสามเกอนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่ติดกันแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายค่ะพี่ๆสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงช่องทางการติดต่อน้องอยู่ด้านล่างค่ะ เบอร์โทรนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ โทรกันเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ